สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูอ๋อมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ค่ะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เรามาเรียนรู้วันคริสต์มาสกันก่อนนะคะ วันคริสต์มาสเป็นการฉลองวันประสูติหรืออาจจะเรียกว่าการบังเกิดของพระเยซู ผู้เป็นศาสดาสูงสุดของชาวคริสต์ทั่วโลก ซึ่งพระองค์ทรงประสูติในถ้ำเลี้ยงสัตว์ค่ะ ในช่วงคริสต์มาสนะคะ ที่โรงเรียนของเราก็จะมีการตกแต่งสถานที่สวยงามเลยนะคะเด็กๆ เรามาดูสิคะว่ามีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะคะ มีต้นคริสต์มาส มีดาวตกแต่งบนต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็มีสายรุ้งสีสวยงามเลยค่ะ มีถ้ำพระกุมารเยซู และก็มีซานตาคลอสค่ะ วันคริสต์มาสก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ เช่น มีการจัดพิธีมิสซา การทำการ์ดอวยพร การแสดงละครหรือ และการจับฉลากของขวัญค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้วันขึ้นปีใหม่ค่ะ วันขึ้นปีใหม่ตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปี เป็นการเฉลิมฉลอง มีการจุดพลุ การจัดงานรื่นเริงต่างๆ การกินเลี้ยง การมอบของขวัญ การทำการ์ดอวยพร การกราบขอพรจากผู้ใหญ่ และการทำบุญตักบาตรค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีใบกิจกรรมมาให้เด็กๆทำนะคะ โดยจะให้เด็กๆระบายสีรูปภาพคุณลุงซานตาคลอสกับต้นคริสต์มาสให้สวยงามนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นใบกิจกรรมให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบรูปภาพที่เป็นสัญลักษณ์ในวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ค่ะ ให้เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าในภาพมีสัญลักษณ์ในวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่อะไรบ้างคะ เช่นต้นคริสต์มาสวงกลมเลยค่ะ ต่อไปให้เด็กๆสังเกตเองเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้วันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่กันไปแล้ว เด็กๆทำใบกิจกรรมเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูและเพื่อนๆชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูอ๋อมลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย